สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับทุกหมองทุกบอนครับเช้านี้พ่อน้อยว่าเราออกไปยามเบ็ดครับ เสื้อไว้หกหลางนึงเลยครับมีได้เสื้อหลาย
หกหลัง
<laughs> เสื้อเบ็ดเหยื่อปลาเข็งครับ
หลัง อ๋อ
แต่ก็เอาถุงพลาสติกไปนำว่าเราไปเก็บอันโกดเตะน้ำข้างหนองล่ะครับผมแถวหนองสองห้องล่ะครับโอ้
ครับ
หลายพี่น้องมาหาอยู่หากินเพิ่นผัดกินเอ็มร้อยกินเพิ่นแล้วผัดทิ่มลงน้ำปลาน้ำเพิ่นไฟไหม้มันละแตะไปทั่วทิศทั่วแดนครับ
อืม
เมื่อก่อนนะกับพ่อน้อยได้เย็บไปหน่อยนึงอู้ใครแต่ว่ามันขาเกือบอีบูดเฮาไปนิดนึงพอดีเลือดออก
แผลเป็นจั่งใดล่ะครับพ่อ
ก็เลย
แผล
ดีแล้วล่ะลูกพ่อก็ล้างเอา
อ๋อ แผลดีเรียบร้อยแล้ว
เออยาล้างแผลหยังใส่ก็ดีแล้วล่ะแต่ว่ามีค่อยกล้าลงน้ำไปเลยครับก็เลยพักอยู่สามสี่มื้อแล้วครับนี่
ครับ <chuckles> ครับ ครับพ่อ
เสื้อเวทกับเสื้อทั้งเว็บทั้งเทิงดอกครับ
แบบหลังใหญ่ๆบ่ครับพ่อ
เสียบทั้ง
หลังใหญ่ๆแบบกระโดออกไป <chuckles> โอ้โฮ
แม่นลูก เออกั้นบักจนว่ากลัวบ่ล่ะไปไปเบิ่งนำกันเด้อครับพี่น้อง
พ่อถือกล้องให้ตำจักคราวหนะครับ
ฮะ
หวัดดีพ่อแม่พี่น้องจักคราวหนะครับ
โอ้
สวัสดีครับ ผมตั้มลูกเขยพ่อน้อยซอยเดิมครับ ไป ไปยามเบ็ดนำพ่อน้อยเด้อครับเด้อ บรรยากาศตอนเช้าเย็นสบายครับมื้อนี้ ตอนนี้เห็นแจ้งๆจั่ง จั่งซี้นี่บ่ทันได้สวยเด้อครับ ตีห้าสี่สิบเด้เนาะพ่อเนาะ
ประมาณนี้แล้วลูก
ตีห้าสี่สิบ ตีห้าห้าสิบครับผม
เพราะว่า
ไปครับ เดี๋ยวนะครับ โอ้ มาฮอดทุ่งนาเรียบร้อยแล้วเด้อครับพี่น้องครับ แต่ว่าเจอปัญหาครับ
เป็นนะฝูงบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
พู้นน่ะ ฝูงนก ฝูงนกพิราบบ่พ่อ
แม่นลูกนกพิราบมันลงมากินเขา
โอ้ย จั่งซี้ข้าวเรา
มาฝูงใหญ่ปานนี้มันก็ห้อยโบก <laughs> จังไหนน้อนี่บัด
นั่นยังยังอยู่เด้พ่อ
มันได้เที่ยวมาไล่คู่มือแล้วนี่พี่น้องได้มาเฝ้าเช้าแรงเช้าแรงส่วนมากเรามาลงตอนเช้ากับตอนแลงครับ
โอ้ แม่นบ่พ่อ
แม่นลูกคันสวยแล้วก็บ่ค่อยลง
เฮ็ดหุ่นไล่กามาใส่ไว้นี่จะบ่
พ่อก็สิเฮ็ดอยู่ดอกมันก็บ่ค่อยย้านในเว้าความแม่น
<chuckles> แม่นบ่พ่อ
มันก็มีกัดก็หยังเนาะ
เอาหุ่นไล่กาแล้วก็เอาอั่น เอา อั่น ถุงยางห้อยไว้ให้ ให้ลมมันตีมาดังฟัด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 แหมครับพ่อ
โอ้ยถ้าเห็นเขาเฮ็ดอยู่อั่นหน้าอั่นแถวหน้าอ้ายเนี่ยก็บ่ย้านลูกลงคือเขา
แม่นบ่ แม่นบ่พ่อ
มีทางเดียวคืออั่นอิหยังก็บังประทัดนะว่า
มาจอบติครับ โอ้โห ก็พวกมันย้านให้มันแบบ
เออก็ ก็ตื่นอยู่เป็นมื้อสองมื้อจั่งค่อยมา
สะเดิดไปแล้วเนาะ อืม
จังว่าเราเที่ยวมาไล่เอาเดี๋ยวสิเอาหนังสติ๊กแล้วมายิงไล่
ครับ
กะซั้นบ่เหลือแล้วก็มีได้ยิงให้มันตายดอกครับยิงไล่ครับ
ยิงไล่ ตอนแรกเรามา โอ้ แบบตกใจเนาะพ่อเนาะ เต็ม
โอ้ยเดี๋ยวมาป๊าดจักว่าหมดไปเป็นลิตรแล้วก็ไม่จักครับพี่น้อง
งานนาเลยครับโอ้ <chuckles> โอ้
ยังเหลือแต่นกเองนกเองมีกระดอดอกมีกินหลายดอก
อ๋อ นกเอี้ยง อ๋อ นกเอี้ยงบ่ครับพ่อนั่น
แม่นนกเอี้ยง
อ๋อซุมที่มันขึ้นไปตอนแรกนกพิราบ
คันนกพิราบ คันได้มาฝูงนี้แหละมันไปชวนกันมาอีกเด้
แม่นบ่พ่อ
คันผู้ใดวานก่อนนี่โอ้สนุกไล่แต่นกเด้
<chuckles>
มันซุ่มเม็ดมันฟูอยู่เทิงนี่มันกินหมดแน่ลูก
ไปไหม
ใครแต่ว่ารถกับปั้นลงอยู่ดอกมันก็สิเม็ดเห็นเม็ดบ่เห็นแน่
อืม
นี่แหละครับเมื่อวานนี่ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับมาไถแล้วก็มาว่านแล้วก็ปั้นลงแล้วครับไปไปยามเบ็ดนะครับพี่น้องบัด
ไปลุ้นนำกันครับผม นี่ครับพ่อน้อยใส่อยู่บน
เออไว้หนองเดียวนี่แหละครับ
หนองสองห้องห้องใต้ครับผม
เสื้อเสื้อหกหลังนึงหรอครับ
อืม
แล้วก็เป็นแนวเลยนะครับทารุ่นนำกันเด้อ
บรรยากาศดีๆครับอยู่หนองสองห้อง
ล่มปันยามหนาวอีกครับตอนเช้า
เนาะโอ้เป็นจั่งใดเป็นบรรยากาศร่มเย็นๆเฮ็ดให้ค่อยใจอีหลีครับ
มีบ้านแล้วก็ มีลูกหลัง
โอ้ หลังแรกแล้วบ่พ่อ
บ่คือหรอกหลังนี่ เดี๋ยวไป
แต่ว่าเราสิบ่กู้เนาะพ่อเนาะ
ว่าสิบ่กู้ได้ลูก
ป๊าดโถ
ไปไปปลาเข็งยังเตียนดุยๆอยู่ นั่นแหละครับคันเขียวๆนั่นแหละครับผม
อ๋อ
ไปไปเบิ่งหลังพุ่นบัน
ลำบักใหญ่เลยครับ
มีถือครับหลังนี่ รุ่นหลังต่อไปครับ ใส่ห้างเติบจะได้ลูก
แม่นบ่พ่อ
อู้นคือสม ไปย้ายไป
ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับนี่ ระยะนี้ก็ประมาณ หกโมง
ประมาณนี้ละ
หกโมงสิบนาทีประมาณนี้มั้งครับนี่
แม่นลูก
ฝนโอ้อย่างงามเลยครับบรรยากาศ เสียงนกเสียงการ้อง
โอ้เราได้มาทาไล่นกพิราบอยู่นี่แล้วนี่
ลมเย็นๆได้พัดผ่าน <laughs> โอ้นี่เพิ่นมาเฮ็ดทางใหม่ตัวนี้พ่อ
อัน แม่นลูกทางไปหน้าเพิ่นมันหยามันขึ้นมันหยังล่ะเพิ่นมาเกียดไหม
เฮ็ดแปลนเฮ็ดหยังดีคักขนาด อ๋อ โอ้ หม้องลงนี่
ทางหกจังหน่อยครับพี่น้อง
บูจักหน่อยครับ ปึ๊บปึ๊บอ๊ะ
นี่แมท
แม่นผู้ใดน้อ
แมทเพิ่นมาหาปลาแหละ
<laughs> ผ้าปิดจมูกครับ
ตอนเพิ่นมาทางป่าหาปลา
โอ้ ได้การเลยครับ
หกขนาดพี่น้อง เลยเนาะหลัง
อึ๊บ คือบ่ครับพ่อ
จักแล้วลูก
เดี๋ยวจำเข้าไปเบิ่งใกล้ๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคันเบ็ดก่อนครับ
คือคือ คือมีปีงเนาะมีคือหรอมั้ง
บ่จูดบ่จาดบ่จ้าวนี่ครับพ่อ
เออ
คันถือนี่ปลาขาวตัวใหญ่ๆแม่นะครับ
ไปแยง
โอ้พอแล้ว
ไปแยงครับพี่น้องเบิ่งเกอๆด้วยยกเบิ่งเลยก็ได้เหงื่อ
น้ำ นี่ครับ
แต่มัน ใส่เหงื่อปลาเข็งน้อยครับพี่น้อง
อึ๊บ เบ็ดไม้ไผ่ เป็นลำเลยครับนี่เป็น พู้นนะปลาเข็งโอ้
เสื้อเป็นโตเลยล่ะครับ
พู้นครับ
เบ็ดดงละห้าบาท
นี่ครับ อ๋อใส่ตรงหลังปลาเข็งไว้ปุ๊บอ่ะให้มันนั่น
แม่นลูก ผมจมน้ำจังไหม
หล่อปลาใหญ่เลยตัวนี้ครับนี่
อัน
โอ้บ่ค่อยได้มามุมนี้จักเที่ยเลยครับ มุมแปลกตาเลยครับทางนี้
อายุเพิ่นเอารถไถมาเกียดมาดันแล้วมันไปง่ายอยู่
อีกฝั่งหนึ่งของ
อันนี้เพิ่นปลูกมัน
หนองสองห้อง หลังนี้หลุดบ่ครับพ่อ
แม่นลูกนะสายเบ็ดจนจัง
โอ้อีหลีพ่อแสดงว่ามันกินเติบหนึ่งนี่นี่
โอ้
มึงเนี่ยมึงเนี่ย
สายเบ็ดจนหยอง
ป๊าดสายเบ็ดจนแบบหยองจนแบบสิขาดจนแบบเป็นโอ๊ตนี่
มันคือหลุดใดวะปลาปลาขาวได้กินคันสายหยองนะนี่
แม่นบ่พ่อ
แม่นลูก
โอ้แสดงว่ากินตัวนี้
มันได้คนมาอยู่บ่เมื่อคืน สิได้ดิ
ร่อนสาม
สังเกตร่องรอย
มีห้อยคนมาบ่ดิ
ก็มีได้อยู่ดอก
แต่ว่า เบ็ดคันนี้ต้องกินแท้ๆเลยครับนี่
แต่ก็มีน่าจะหลุด เบ็ดเบ็ดดงบักใหญ่ไม่น่าจะหลุดหลุดเลย
อืม
บัดนี้ละเฮิดลูกเคยอันเก็บเศษแก้วครับพี่น้องพุ่นนะ
เสียเกี่ยวก่อนครับ
เพิ่นก็ทิ่มไว้นำเงาไม้อยู่แต่ว่ามันก็เวลาน้ำแกงมามันพี่ได้ครับ
อันตราย
ปิดระดับต้นไม้สูงๆพี่ละครับ
ยามเราลงไปหนองนี่หยังมันก็อันตรายอยู่เนาะพ่อ
ปีกายนี่ย่างมาคันคันมันย่างมาแถวนี้ก็เพ่งแอวพุ่นละครับน้ำมันกับต้องปิวไปนำน้ำครับ หลายเติบเด้ระวังเด้อลูกย่างก็ได้ ก็เลยว่าเราเอาไปยามเบ็ดแล้วก็เก็บเศษแก้วนำซะเนาะ
บ่เหมือนแต่ว่าก็อ่ะนั่นแหละครับ ปลอดภัยไว้ก่อน
สิเลยเนาะพอเหลียวเห็นว่าเออทางหลังนี่เด้อลูกนะพุ่นน่ะเป็นป่าฉลามสร้างหลังอยู่ก็มีเด้
ครับพ่อ อันตรายเด้เนาะคันพูด
แม่นเด้ลูก
ทางนี้เพิ่นบ่ค่อยใส่รองเท้าบูทกันคันคันบ่แม่นพ่อน้อยครับมัน
เป็นตาย้านนี่ใดพี่น้องมาก็บอกอย่าได้ว่า
อันตราย
อันเสื้อเกิบบูทในเด้อซั่นเนาะกับระวังโกดแก้วนี่เด้ลูกเดี๋ยวเราแย่งเขาเบิ่งเด้อครับ
เช็ดแก้ว ใช่ครับพ่ออ๋อนี่ โอ้ อันตรายนะครับนี่เนี่ย
พุ่นน่ะ
ปลาฉลามนี่
ปลาฉลามโอ้ยเดี๋ยวเหยียบเฮานี่มันธรรมดาแม่นหมดเด้ลูกนะมัน นะครับมีแต่เศษแก้ว
สักอยู่น้ำดินครับ แค่แม่นยามนานน้ำมานี่คืออันตรายครับน้องพ่อ
นี่ทางหลังเลยได้อลูกอันนึงปลางางอยู่นี่
พูดน่ะ นี่
นะครับ
โอ้ย
น้ำเตือน บางเธอเพิ่นก็มากินข้าวป่าครับกินแล้วปัด อัน เอาเหล้ามาแก้มาเพลินน้ำประมาณนี้แหละแต่มีแม่นพ่อน้อยเด้ คันพ่อน้อยก็โอ้ยมีอันนี้แล้วครับมีกินแล้ว
เก็บกลับบ้านเรียบร้อยแล้วเนาะพ่อเนาะ
นี่เด้ลูกอันนึงนี่นี่
โอ้นี่ครับอันตรายเลยนี่ครับนี่
นี่ได้เมื่อนั้นพ่อเย็บกับลักษณะนี้แหละมันฝังอยู่ในขี้ดิน
นี่แล้วรองเท้าพ่อแม่นบ่ครับ
เออรองเท้าผัดรองเท้าอันอีบูดมีได้พื้นครับ
ของพ่อก็ นั่นอยู่เฮาต่ำมันก็
รองเท้าลงน้ำเออคันแบบนี้ได้อยู่นี่
กันเดี๋ยวจะสิไป
อันนี้ของพ่อน้อยผัดแบบอันเสื้อลงน้ำมันเบาครับแบบมีได้พื้น
เดี๋ยวสิไปร้านลุงเรียนนี่จักมื้ออยู่ถึงเนาะครับพ่อ
แล้วได้ไปเอาคู่ใหม่อยู่สนเนาะแนวนี้มันกันแก้วมีได้สนเนาะ แต่ว่ามันหายางเบาแข้งเบาขาพูดนะครับพี่น้องปูปังงางไม่ธรรมดาเด้ ก็เลยโซลูออกมายามเบ็ดแล้วก็เข้าเอาถุงพลาสติกไปเก็บกวดเตะน้ำเด้อสนเนาะ
โอ้ยังสิพ่อว่าเบิ่งครับบ่คันแม่นคนมาเห็น
นี่แหละมันเป็นตะยาน
เนี่ย
บาดนี้พอน้ำมามันไม่ได้เหลียวเห็นเลยเนาะ
ขี้เงียจังว่าจะเข็มบูนี่เบิ่งเนี่ยโอ้ย
โอ้ย ระวังเด้อลูกตอนจับก็ได้ บัดนั้นพ่อยังเราไปขุดอันฝัง ขวดลงลึกๆตามหลังคูหนองนี่แหละแล้วก็ฝังไว้ โอ้แก้วหลายพี่น้องเอ้ย
คันเราเฮ็ดป้ายมาไว้ ห้ามห้าม
นี่ละเพิ่นก็ซื้อ แต่ละเพิ่นก็ซื้อถุงไว้อยู่แต่ว่าเพิ่นมีเอาไปฝังไปเพิ่นเลยบัดนี้ก็จังน้อยถุงมันกระพุกระพังหาดแล้วก็ ไปคือเก่าแล้วน้ำแกงมาไหลไปตามน้ำครับ
อืม เอามาสองถุง
เต็มแล้วบ่ลูก
แล้วก็อันนี้
เออเอาซ่อนถุงอีกบัดนั้นพอยังเราไปขุดหลุมฝัง
แก้วนี่อ๋อต้องคุณลุงฟังบ่ครับพ่อ
แม่นลูกเฮาสิไปเผามันก็บ่ใหม่เด้
โอ้
คือขุดหลุมแถวหลังคันคู่หมองเฮาสิบ่เฮ็ดอีหยังอีกแล้วประมาณนี้ละคนลงเลิกๆแล้วเฮาก็ฝังใต้ดินพุ่นละ
อืม โอ้ยอันตรายอันตราย
เป็นตาย้านพี่น้องเดี๋ยวเก็บต่อไปกันเด้อครับ อันนี้แม่นหลอดไฟเตะคือพี่น้องลักษณะกลมๆนะนี่ผมก็คือหลอดมองแมง นะ
โอ้
เป็นตาย้านถ้าได้เอาลูกเสื้อถุง
ในบักหลายเลยเนาะ
หาไปข้างนี้ล่ะลูก เพราะว่าแถวนี้ พ่อน้อยกับมาย่างเสื้อเบ็ดประจำครับก็ได้ย่างได้ความระมัดระวัง ได้ เวลาว่างๆแล้วโซลูกมาเก็บโกดเก็บแก้วนำสันดอก มองหาอยู่หากิน
มาเทียมาสีไส้กับบ่มักใส่รองเท้าบูทครับก็ได้ต้อง
เออบางเธอกับลูกสาว มานำก็มีได้เสื้อเกือบูท กับเที่ยวเบาะประจำครับระวังเด้อลูกเอ้ยสันดอกเขา มากินข้าวป่าแล้วเอ็ดทีมโกดทีมแก้วไว้นำนี่มัน ละนะละนายอยู่ครับ เดี๋ยวรอเบิ่งอีกแถวนี้ก่อนครับ ว่ามันเห็นอยู่ช่วงนึงจำไม่ได้ครับ
นี่บ่ครับพ่อ
ยังว่าพ่อกำลังมาเบิ่งช่วงนี้แหละว่ามัน คุ้นๆว่าเป็นพันผ่านตาอยู่ ก็เลยมองไว้อยู่ว่าเอ๊ะสักมื้อนึงต้องมาเก็บสันดอก ป้องกันอันตราย
พ่อมันสังหลางหลายเป็นตาย้านหลายหลายโพดเนาะพ่อเนาะ
แม่นลูก
โอ้ยบ่เนี่ยถ้าเขาเก็บนี่โอ้ยถ้ามันน้ำมานี่บ่ต้องพูดถึงอะ
เอออันนี้สะโบงหางนี่มีมีอันตรายเด้อแต่ก็เก็บไปทิ่มคือเก่าละมันก็เป็นคมได้คือเดียว
เดี๋ยวนี้
เพิ่นมาหาอยู่หากินแล้วเพิ่นก็ทิ่มไป ป้องกันอันตรายครับพี่น้อง
เนี่ยเบิ่งซอยกันเด้อครับพี่น้องครับ เห็นตรงใด
อ๋อคุ้นๆอยู่ในทางนี้ก็ได้แต่มัน
อืมตรงกับว่ามัน
เดี๋ยวหาเบิ่งกันนะครับพี่น้อง
นี่พอครับ อากลากเต็มเลยครับ
คนนะพี่น้อง
โอ้
แม่นเมดเลยหลอด
นี่ครับโอ้
หลอดไฟฟ้าครับพี่น้องนี่ละ
หลอดไฟไว้ เก็บ
มันอันตรายถ้าได้ลักษณะนี้คนที่มันธรรมดาเลยหลอดไฟทั้งหมดครับ แต่ว่าจับระวังในเด้อลูกมันมันบอบบางนะ มีสิทธิ์บาดมือ คอยเก็บเอา
อ่าเอาเอา
บักเขิงเติบแล้วพี่น้องนะเดี๋ยวเราเก็บซอยลูกเขยกันเด้อครับแม่นหมดเลยเด้นี่ผลกากสากอยู่ อันนี้เป็นหลอดไฟครับก็มีน่าจะมาทิ่มแบบนี้ถ้าถ้าถ้าคิด ไปกว้างๆ
หลอดไฟบ่นี่ครับเก็บซอยกันกับพ่อน้อยครับ
หลายครับพี่น้อง
<laughs> โอ้นี่รถ
เก็บเลย
พ่อใหญ่สวัสดีครับ
เก็บแก้วลงรถ ลอดไฟบางเนี่ยเศษแก้วเศษไปเลยแต่เต็มไปเบิด
<laughs>
เวลามาเซอร์เบ็ดยานได้เย็บ
ไปเหรอ
พูดอ่ะ
โอ้กินเป็นแก้วเป็นโกด
ไป เออปัด จักคือเอามาทิมซะเนาะ
ฮะ ดีอยู่แล้วเก็บออกเลย
ว่าแล้วถ้าพุ่นกับแม่นค่อยก็เก็บมาได้เลย
เออ คันมีเก็บกับมัน หาได้เย็บหนูลองมึงแน่นี่
แม่น ไปเย็บเธอนึงแล้ว เมื่อวานเมื่อก่อนน่ะใครแต่ว่ามันมีเฮาเลิก
ก้นตั้งทับบ่รู้มันเอาเลยละ
ก็คือเอามาจิ้มเสื้อผ้าแล้วแบบนี้ไฟไหม้ลุงเลยไฟไหม้มันเต้
ไม่เลยละยอด
แล้วแล้ววานเมื่อวานนี่
ยอดแล้วบ่
เออแล้วล่ะ
ยอดแล้วเหรอ
เออนกมาลงไหลเอามาเสานี่ฝูงบักไงนึงฮะ
นี่ถังเดี๋ยวไม่เลย
ดักสร้างถังจังวะ
ไปไปเผาพ่นยัดข้าวก่อน
เออเออเออไปลุง
ไป
ญี่ปุ่นบ่
แม่นครับพ่อครับ คนเลยครับ
เกือบเต็มถุงครับอันยังเป็นโคตรก็มีเด้จังน้อยกะเตะครับมัน
เกือบเต็มถุง มันกรอบแล้ว
เพราะว่ามันกรอบบางเทื่อก็คนมาหาอยู่หากิน ก็ มา เย็บมาโคมาโอ้มีมันธรรมดาเลยครับพี่น้อง มันน่ากลัวขนาดนี้ หลอดไฟ กับซากอย่างแอนเมิดครับตรงนึงอยู่พุ่นครับพี่น้องวันนี้พ่อน้อยก็เราไปหาก้นหลุม ฝังดีๆครับผมฝังไว้เลิกๆตรงที่คนมีค่อยผ่านมีค่อยเลิกกระด้อนครับ พุดลงเลิกๆตัวละครับยานดิ
ฝังอยู่แถวใดล่ะครับพ่อ อยู่หน้าเฮานี่บ่ครับหรือว่า
มัน พ่อเห็นดินรู้อยู่แถวคู่หนองนี่แหละ เพราะว่าจังไดคู่หนองนี่มันเขาก็สิคือสิบ่เปลี่ยนแปลงมีแต่สิถมขึ้นหน้า
มีแต่ถมขึ้นหน้า
เขาก็ฝังไว้ใต้ๆล่ะคือยังสิปลอดภัย
อ๋อ
ใครกว่ามันสิโผล่จังสี่
ครับ
เอ๊ะตรงนึงก็ได้พี่น้อง
นี่ครับอีกตรงหนึ่ง
ไปไป
ไปครับ
เก็บนี่ท่านได้หมดเลยครับพี่น้องกันละคอยมาเก็บอีกมื้อหน้าครับผมมัน
ยังมันเหมือนมันมันยังหลายอยู่อยู่เนาะพ่อเนาะ
กระจัดกระจายแล้วคอยยามมาเห็นกันละเก็บไปนำเท่าละเล็กเท่าละน้อยครับ
แต่ว่า เก็บหม้องจุดสำคัญก่อนครับหม้องคนเที่ยวหม้อง
มองนึงก็อยู่หนองกุดกว้างก็เห็นหลายอันอยู่ครับกายออกไปยังเราไปเก็บครับเมื่อนี้ก็เก็บครับพี่น้องเบิ่งแค่นี้แหละครับวันนี้ก็เราไปขุดหลุมฝังครับพี่น้อง
ครับ
ป้องกันอันตรายครับ
ยามเบ็ดก็บ่หมานดอกครับ <laughs>
มีได้จักโตครับแต่ว่าเห็นห้อยลูดจังสายจังอยู่หลังนึงครับผม
ครับ โอ้แต่เสียดายนะพ่อเนาะ
ขนาดสายรีดนี่สายหยองจังขึ้นเลยโอ้สนอ
บ่ตกหรอก
แสดงว่ามันลูดเด้นี่สนอ เบ็ดกระโดงละห้าบาทพอดีครับน่าจะเป็นปลาใหญ่ยังกล้ามากิน
ครับ
เดี๋ยวเราหาเหยื่อมาเสียบไหมครับพี่น้อง ครับลูกเขยกำลังขุดหลุมฝังแก้วครับมันขุดเอ็ดเผลอได้ครับ ตรงนี้แหละครับเพราะว่ามันเป็นคูหนองแล้วก็มันเป็นรอยลุรอยเผลอลงม่องดินมีแน่นครับ เพราะว่าขั้นคู่อันนี้มันเป็นขั้นคู่เพิ่น ขุดอ้อมหนองไว้แล้วส่งเพิ่นละมีเอ็น
บ่ได้เฮ็ดหยังเพิ่มเติม
คนไปทางเลยอีกดอกครับ
มีแต่สิพังขึ้นเรื่อยๆดีกว่า
นี่แต่ว่าเพิ่นเท่าเรามาคูนขึ้นอีกว่าซั่น เก็บน้ำครับเพิ่นเรามาลื้อตรงเกาะกลางนี่แล้วเอาดินขึ้นมาถมขึ้นมาอีกครับผม นี่ครับตรงเกาะกลาง เพราะว่าหนองสองห้องหนองวักที่สองนี่เพิ่นเพิ่ง หลอกอ้อมไว้ซื่อๆครับตรงเกาะกลางไม่ได้เอาออกได้ครับเนื้อที่ในศูนย์กลางประมาณสามไร่น่าจะได้ครับ เพิ่นเฮ็ดโครงการไปแล้วล่ะครับหามีท่านได้มาขุดลอกอยู่ครับก็รออยู่พี่น้องก็ได้จะได้มองเก็บน้ำไว้ถ้าเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าครับ เวลามันแล้งก็แล้งอยู่ได้ครับคันน้ำแกงมากก็เออก็ดีอยู่ครับ เวลาแล้งก็ต้องอาศัยสูบจากนี้แล้วขึ้นไปเสื้อเข้าเสื้อน้ำครับ เอาเอาสีเลิกๆเด้อลูกเด้อ
ครับพ่อ
โอ้เลิกเติบแล้วตัวละ วันนั้นก็ละเอาฝังลงเด้อนี่แหละครับนี่ ลูกเคยกำลังขุดอยู่ครับ เอาลงไปได้หลุมแล้วก็ละทุบมุนๆแล้วก็ยังละถมครับ แล้วก็ละสะดินทั้งเทิงนี่แหละครับลงมาถมอีกให้มันเต็มไปเลยเพราะว่าตรงนี้มันมันลุเป็นโกนลงสงสัยมันจะมีสองโวข้างล่างครับ ก็เลยเอามาฝังจุดนี้แหละครับโกดแก้ว
พ่อน้อย เอาลงอีกบ่ครับพ่อ
เออเอาลงอีกจังไม้ก่อนครับพี่น้อง วันนี้ก็เราตำบดลงเลยนะครับเครื่องถุงนี่แหละครับ
ฮึบ
เอาลงไป
หลุมลึกแล้ว
เราก็ต้อง ตำให้มันแตะไปเลยครับเพื่อมันละเอียดเป็นเศษน้อยๆครับ
อืม
ระวังจะหลุดนะทำ
น้องเศษกระเด็นเนาะครับเนาะ
เออ ระวัง เออแตะละไป ตรงนั้นครับ
สองถุง
มีแต่เศษแก้วทั้งนั้น ใครกว่ามันลอยอยู่ทางเทิงเนาะครับถึงจะมีได้ คักปะเลิกอะถือว่าสบายใจกว่ามันอยู่เทิงครับ
ครับ ครับ
มันเป็นเศษเล็กเศษน้อยครับบัดนี้ ก็อย่างละละเอียดแล้วครับฝังก่อนเด้อครับบัดนี้
มังหน้าผาบ่ครับพ่อเอ๊ะเขาถมอยู่ขอบขอบหนองจั่งซี้น้ำมันสิมีโอกาสพังมาฮอดนี่บ่ครับพ่อ
มัน บ่ได้ลูกดินท่ามนี่ น้ำเซาะบ่ขาดเด้
แม่นบ่ครับ
คันแท่หน้านี่ปั้นไว้ค่าจังซี่ก็บ่มีขาด
<laughs> แม่นบ่ครับ
มันเกาะกันดีเถอะเด้
อืม
แต่ว่าที่มันเป็นกระวือกกระวากนี่มีแม่นเผยได้ครับมันเพิ่นถมมีได้ใช้รถบดรถอัด
มันเลยมีช่องว่างในใต้
เออมันมีไม้โพงไม้เพิ่นเลยเน่าแล้วมันก็ทรุดตัวลงซะนี่ครับ
อ๋อ คันว่าเริ่ม
ตัวนี้ก็ยังละทรุดลงไปอีกอยู่เด้นี่ครับเพราะว่าดินยังหลมๆอยู่ข้างล่าง เอาตัวนี้ลงไปกบเกลื่อน
นี่นะครับ ฝากพ่อแม่
ครับลายหลักฐานครับพี่น้อง
ทำให้หลักฐาน ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะเศษแก้วเศษหยังอยู่ไสก็
เศษแก้ว ตำบดอัดตรงนี้แหละครับ
ให้ เก็บเป็นที่เป็นทางครับผมเพราะว่า
มือเรือรถไถผ่านนี่แล้วเพิ่นเกียดอันมากบอีกอยู่ครับ มันเป็นรูปเป็นร่องมองกลับรถอันหน้าพ่อน้อยแหละครับ
ครับ
แล้วจ้างเพิ่นเกียดมาให้มันงามๆแล้วมันถมปิดตัวนี้ไปอีก
ถมหม้องนี้เนาะพ่อ
เพราะว่าบางเทื่อก็พ่อน้อยมาก็มากลับรถนี่หันหน้ามานี่ก็ถอยหลังเข้าไปหน้าออกมือครับ
คันแม่นเศษแก้วอยู่เรือนนี่พ่อเฮ็ดจั่งใดพ่อก็เฮ็ดถกขุดหลุมถม
โอ้คันอยู่เฮิรนนั้น เวลาหลอดไฟมันห้างมันเผลอเนาะเพราะบ้านเฮามันเทศบาลมีท่านได้ถังขยะอันนั้นมาเฮ้อ
ครับ
ถังขยะแบบ
แบบแยก
เพิ่นก็
แยก
แบบแยกขยะสามถังไหม
เหล็กแยกสารพิษ แยก แยกหยัง แยกเคมี
แม่นลูกจะเป็นพวกหลอดไฟก็ตั้งหะแล้วก็พวกอันเป็นเศษผักเศษไปเลยก็ตั้งหะซะนี่ไม่รู้มันมี
อืม ครับ
<laughs> แล้วก็พวกกระป๋องเขาเลยก็ตั้งหะ
อ๋อ
เพิ่นมีท่านได้มาเฮ้อยามมันหลอดไฟห้างอยู่เฮินพอน้อยก็เอาไปขุดหลุมลงเลิกๆเลาะแถวข้างบ้านล่ะแล้ว
ครับ
ตรงที่ว่าเฮาน่ะไม่ได้ก้นเอ็ดเผยล่ะครับแล้วก็ตำบดละเอียดครับเอาทิ่มลงไปได้หลุมแล้วก็เอามาจกนี่ละทุบๆๆๆเพื่อมุนเป็นเศษ
อ๋อ แต่ว่าบาง
น้อยๆเลยแหละครับ
แต่ว่าบางหม้องบางที่ อยู่ อยู่บ้านตำมีเดะครับพ่อ คันถ้าแม่นจำ จำบ่ผิด
ถังขยะ
แต่ว่าบ้านเรายังบ่มีแม่นบ่พ่อ
บ่ลูกยังบ่มีก็คือซอยกันรักษาไผมัน
อ๋อ ครับ ครับ
คันเฮาสิไปถิ่มวางอื่นก็มันก็สิไปที่ผู้อื่นคือเก่า
ครับ อะ
จักสิไปถิ่มจังไดก็ทางที่ดีคือเฮาขุดหลุมแล้วก็ทุบ
จบ จบหม้องนี้แล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกหมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผมมื้อนี้ผมพ่อน้อยซอยเดิมออกมายามเบ็ดกับลูกเขยครับแต่มีได้จักโตครับผมก็ตั้งใจว่าเรามาเก็บขยะตัวนี้นำละเมื่อวานนี้มาปั่นนานหว่านเข้าก็เลยเห็นโกดแก้วหลายครับก็เลยทำความสะอาดจังหน่อยกันน่าจะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ
ครับ ครับ ครับ
ไปวันนี้
ฝากถือกล้องให้ตำหวัดดีแฟนคลับครับ
กันละ บอก ลูกเคยวัดดีแฟนครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ
เดี๋ยวถมเขาแน่นๆกับลูกบัดนี้
ครับ ป๊าด เก็บตกเด้อครับพี่น้องครับ ทำเลนี่ หลังจากขี่สิกลับเมีย เมียบ้านครับ อันนี้เป็นฮ้านสะดุ้งของพ่อสิทธิ์ล่ะครับนี่ครับ
เพิ่นมาเอ็ดเมื่อวานนี่แหละครับ
โอ้ อย่างสูงเลยครับพ่อพู้นเนาะพู้นพู้น
แต่ว่า
พู้นพู้นพู้น
พ่อใหญ่สมจิตเอ็ดไว้พุ่นครับที่มาเห็นเมื่อวานนี่
ครับผม
อันนี้เป็นของพ่อสิทธิ์เพิ่น
พู้นน่ะ ฮ้านสะดุ้งเก่าก็ยังบ่ทันได้ม้างดอกครับนี่ครับ
เอออันนั้นของเก่าเพิ่นเพิ่นว่ามันอยู่เลิกโพดวันนี้เพิ่นยับขึ้นมาใหม่เวลาน้ำเต็มฝามันละมาซ้อหน้าสะพานพรเบิดนี่นะเวลาน้ำลอด
อืม
เพิ่นก็เลยเอาจะลุงใหญ่มาลงนี่แล้วบัด
มั่นคงดีบ่พ่อ
โอ้ยได้การลูกพุ่นน่ะไม่อยู่ค่าเป็นล่ำปลานี่บ่ต้องห่วงเราก็เปาะเปอะเปาะไปเลยบัดนี้เราก็ละมามัดสะดุ้งเสือนี้เด้
อืม
แล้วมันก็จะมีลูกท่วงอยู่ด้านนี้
แล้วเนาะอย่าเอ็ดไปเลยว่าแต่
อืม <chuckles>
อ่ะโอ้มาส้มมันห้างจะลุงลุงศิษย์เพิ่นมาเอ็ดไว้เมื่อวานนี่เพิ่นเอ็ดเตรียมไว้
ของเพื่อ
ของลุงศิษย์
ฮะ
ลุงศิษย์ศิษย์อันตาเผยนั่นดี
ลุงอันอันซิดน่ะบ่
เออ
อ๋อมันว่าเอ็ดอีกเหรอ
เพิ่นมาเอ็ดเมื่อวานนี่เพิ่นเตรียมไว้แล้วนี่เพราะว่าปีนี้
<laughs> มันเราเอาน้ำที่เริ่มมาเฮามันละแม่นนะสิ
ไว้ ว่ามันมานี่มันเบิ่งได้บ่
<laughs>
มาเลยลุงแตงบ่
มาสุดท้ายมันแล้วล่ะ
โอ้
เราถามทิมแล้วจะ
อ๋อโอ้ขอบคุณหลาย
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ
ๆ ครับ
คันมันมาน้อยก็ไปหาเก็บเอาเฮ้อนะมันยังอยู่
ลุง เออเออลุง
เออเนาะไปเก็บเอา
ไปกัดลืมเจ้าบ่แต่หึงวันนี้นี่คือพอเสียมาไปเก็บแตงเมื่อกิน
นี่ครับ วัยรุ่นเอาให้ครับ
ก็เลยมาเห็นห้างจะลุงเพิ่นก็เลยลงมาเบิ่ง
จะมาเขา